คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่หยาบคาย ไม่เหมาะสมกับเยาวชน ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม การดื่มสุราทำให้สูญเสียการทรงตัว และหัวใจ
ดำเนินงานโดย
สวัสดีครับ
บริษัท เอส เอ็ม เอ็ม พลัส จำกัด
สวัสดีครับ
พบกับ Zunknoi Channel นะฮะ
วันนี้วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ
มาหมู่บ้านอะไรสักหมู่บ้านนี่แหละ มาบ้านลูกพี่นะฮะ จะ ไปช่วยลูกพี่ลูกพี่ซ่อมแซมบ้านว่างั้น หลังจากคลิปเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จไปแล้วนะ <laughs> ทีแรกว่าจะมาคนเดียว พี่ชายมัน มันว่าง ก็เลยขอมาด้วย นี่บ้านลูกพี่อยู่ตรงไหนผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ผมก็ยังไม่เคยมา
เลขเลขที่เท่าไหร่ครับ
ซอยอะไรวะ ซอย ดี หก พี่นี่ชอบดี ดีหกไว้ ลูกพี่อยู่ซอย ดี หก อย่าผวนนะ
ดีหก ดีหกนะดีหกคนบ้าอะไรมีมะนาวอยู่บนรถนะ มะนาวเป็นลูก
ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะ ก็คือการ ไปช่วยลูกพี่ซ่อมบ้าน
ดีหนึ่งผ่านไป
ก็ โชคดีก็เลยได้พี่ชายมา เป็นเป็นเป็นมือเขาเรียกอะไร เป็นตากล้องไปเลย
มือมือถือกล้อง
เออมือถือกล้อง ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะ ทำอะไรกันนะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าแกจะให้ช่วยทำอะไรเลย
ดีเก้านะครับ ดีหกน่าจะอยู่ฝั่งขวามือ
บ้านก็ก็โอเคนะ
บ้านหลังใหญ่ครับมาดูบ้านด้วยถือโอกาสมาดูบ้านด้วยครับเผื่อ ปีหน้าฟ้าใหม่
ฟ้าใหม่
นี่ครับดีหกขวามือ อยู่ข้างหน้านี่เองครับ
จอดตรงไหนพี่ จอดหน้าบ้านนี่เลยเหรอ
ไหนไหนพี่จะยิงกี่คนเลย
พี่ยิงไปแล้วเมื่อเช้า
เนี่ยครับ วันนี้พาย Zunknoi มานะครับ มาช่วยพี่ พี่ชาย ยิงซิลิโคน ที่บ้านครับ
เอาไหนให้ทำอะไรเนี่ย
พี่ยังไม่รู้ พี่จะทำแบบนี้แต่ว่าพี่ พี่ยังกำลังดูมันมีปูน Loft อยู่แต่ว่ามันต้อง เนี่ยมันต้องทำเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ยผนัง
ครับ
จะทำเป็นมันนั่งดู YouTube มันก็
เอาก็สอนนี่ก็พาทำนี่
แป๊บนึง เอาไงดีวะ ไอเนี้ยมันมันขัดเสร็จแล้วแต่ต้องมาขัดให้มันเรียบเรียบ ขัดฝุ่นขัดอะไรก็
ไหนเครื่องมือใช้อะไรครับ
สีมันอยู่ในกระเป๋า ยกขึ้นได้ก่อน
มา มาดูกันว่าวันนี้ Zunknoi มันทำอะไร
เออนี่แหละประมาณนี้แหละ
พี่เปียวแมสมาเลยฝุ่นไม่ใช่จะหาย
อืมอืม และ
นี่นะลูกพี่ใช้งานนะ อยู่ออฟฟิศก็ใช้งานเยอะแล้วครับ เสาร์อาทิตย์ก็ยังเรียกมาใช้งานอีกนะฮะ
อันนี้ทำอะไรครับ
นี้จะขัดฝุ่นออกก่อนนะครับก่อนที่
พอขัดฝุ่นเสร็จแล้วทำอะไรต่อนะครับ
เนี่ยครับก็จะมาทำลายใช่ไหมครับให้มันเป็น Loft สีมันจะได้เกาะนะครับเพราะนี้มัน
อืม
มันเพิ่งฉาบปูนแล้วมันยัง ฝุ่นมันยังเกาะเยอะอยู่
แล้วห้องนี้จะทำเป็นห้องอะไรครับ
ไม่รู้ครับเจ้าของบ้านทำห้องอะไรไม่รู้
อ๋อ แต่ให้พ่อเขามันนอน นอกนะนอนทับ
พักผ่อนอยู่กับบรรยากาศ
อันนี้ออกมา กินก่อนเอ้ยไม่กินใส่ถุง
กินแมสแล้วลูกพี่จะให้กินแมสแล้ว
เอานี้ออกมากัน เดี๋ยว
นี้ทำไว้ให้ คุณตานะครับ คุณตาเข้าออกห้องน้ำง่ายครับ อยู่ในห้อง ห้องนี้ ห้องข้างตรง โกยืนอยู่มันมีห้องน้ำตรงนั้น อันนี้จะทาสีแล้วพี่หรือไง
ใช่ใช่
สีอะไรลูกพี่
ล็อกล็อก
มันเป็นมันเป็นแบบไหนอ่ะผมก็ไม่เคยใช้เลย มันต้องขัดประมาณไหนครับ
ครับไม่ต้องเออแค่นี้แหละไม่ต้อง
ขัดให้มันหยาบหยาบ
ประมาณแค่นี้นะ
ใช่เอาแค่มัน
หยาบหยาบแล้วให้สีมันเกาะ
ฝุ่นมันออกเออ
อ๋อ
เราต้องล้างไหม
ต้องล้างสีมันก็ไม่ออก เอาแค่มันแบบผิวมันเรียบๆเวลา ทาจะได้เกาะ
ต้องขอนี้ไกลๆฝุ่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวจาม เดี๋ยวตอนนี้เราให้ช่าง
แล้วพี่ยืนดูทำไมพี่ไม่ทำ
<laughs> ให้ช่างขัดก่อนนะครับพอช่างขัดเสร็จเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าทาสียังไง
ดูทำก่อนทำ
เราก็ต้องตัดอันนี้ออก
อันนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรครับ
วางมือ
เนื้อ Loft
เนื้อ Loft เนื้อ Loft นะครับไม่ใช่เนื้อ
คล้ายๆมันก็จะเหมือนปูน
ไม่ใช่เนื้อไอที่เป็นใบๆนะครับ
ใช่
ตอนนี้เราไปทำการเปิดแล้วก็ผสม ตอนนี้ก็คือนี่แหละครับ คืออ๋อได้แล้ว นี่นี่นี่คือผลของการไม่ใช่มืออาชีพนะครับ <laughs> เราต้องมาเดาว่าเราจะแกะอ้อแกะเข้ามาข้างในมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
อ๋อนี่โทรแบ็กมัน กีก็บอกว่าอะไรนะเอานี่ไง เนี่ยใช้ได้เลย
นี่มันเป็นผงอ่ะ นี่ไม่เห็นเป็นผงเลย
มันผสมมาให้แล้วไง
เอาเหรอ อันนี้คือตัวปาดใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้คืออุปกรณ์ที่อยู่ในถังนะครับผม อธิบายหน่อยครับว่านี่เขาไว้ทำอะไร
มีกระดาษทรายด้วย
มีกระดาษทรายนะครับ
เช้า
มียางปาดนะครับ
ผมหาแมนนวลก่อนครับ อ่า พูดง่ายๆ อันนี้ก็คือ ซีเมนต์นะ ซีเมนต์สำเร็จรูปสูตรน้ำใช้งานง่ายไม่อันตรายนะครับ
อืม
อุปกรณ์ประกอบด้วย ไม้ ฉาก ฟองน้ำ กระดาษ วิธีใช้งานครับ
โอเค
หนึ่ง เท Loft ลงไปในถังที่สะดวกใช้งาน สอง เตรียมผิวให้แห้งสะอาด ไม่มีฝุ่นไม่มีคราบน้ำมัน
อืม
หมายถึงผนัง
ก็ใช้เกลี่ยๆอ๋อ มันคือการแบบเกลี่ยๆได้เลยนะฮะ
อืม
อืม
โดยไม่ต้องผสมอะไรเลย
มันเป็นสำเร็จรูปไง ไม่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะครับ
นี่ทำความ
เอาครับ
ปกติก็มีแต่แบบ select star from database table นู่นนี่นั่นนะฮะ
อืม ไม่เคยทำงานอะไรแบบนี้ <laughs> ปกติก็ดูแต่เขาทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ปกติก็ไปเป็นตากล้องให้คนอื่นนะหัวหน้าพามาทำอะไรก็ไม่รู้
วันหลังก็ไปตัดต้นมะขามหน้าบ้านให้พ่อหน่อยนะครับเดี๋ยวก็รู้
มันเหมือนไอ้เนี่ยพี่ ไอ้ที่ทำขนมปังอะ <laughs> วิบวิบ
แต่งหน้าเค้ก
ออกหมดเลยเหรอ่ะทีเดียวเลยเหรอ
เออ เอา ยังไงอะ
ไม่รู้กัน
ทีละน้อยเหรอ
เอามาก่อนก็ได้เอามาก่อน
เออน่าจะเอาเอา
แล้วมันมันจะไม่แห้งเหรอ
แล้วมันจะเก็บยังไงอะ หนังยาง
มัด
<laughs> ปาดก่อนปาดก่อนเออ โอเค โอเคครับเนื้อครีม เนื้อปูนซีเมนต์นะครับที่เราจะมาทำลายครับ จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นเหมือนของเหลวที่หลั่งออกมาจากร่างกายอะไรประมาณนี้
<laughs> ของเหลวที่หลังมาจากร่างกายคืออะไร ไม่ได้เขียน
อืม
เป็น Loft อะไรไม่รู้เนี่ย
ล็อบเตอร์ แล้วตอนช่างทำพี่ได้พี่เคยมาดูไหม
ดูก็ทำอย่างนี้แหละ
เขาเขาปัดยังไงอ๋อ
ก็ปาดไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ย
อ๋อเขาปัดเขาปัดบางๆปัดหนา
ปาด ปาดบางๆเนี่ย
ๆสั่งมันหนาไปไปน่ะ เออ
เพราะว่าเราเขาไม่ได้ทำครั้งเดียวมันต้องทำอีกรอบหนึ่ง
มันจะเป็นลายแปลกๆไงพี่อะ
อืม นี่เป็นลายเหมือนแบบ มั่วๆไปเรื่อย
ลายอะไรวะ ลายอะไรจอย
ไม่รู้เลย นะครับตอนนี้พี่
เขาไม่ทาหนานะเขาบอกไปเรื่อยๆบางๆ
พี่ยากับพี่โกสังน้อยนะครับกำลัง ลงซีเมนต์อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบดีกว่าครับมันจะออกมาเป็นลักษณะไหน ตอนนี้คือเดี๋ยวรอ ทีมงานทำงานไปก่อนนะครับ
ครับหลังจากผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีครับ นี่ครับ มันจะเป็นลายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอมันแห้งนะครับ แล้วก็ลงอีกรอบหนึ่ง ลายแบบนี้ครับ ครับพี่โกครับเป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับครั้งแรกในการทำก็ มั่วๆดีครับ <laughs> บ้านลูกพี่นะไม่ใช่บ้านผม นี่แหละ เหมาะกับเราแล้วมั่วๆ
คิดว่ามันคือศิลปะได้ไง เหมือนพวกอะไรไหม เหมือนพวก อ่าถ้าถ่ายแบบนี้มันก็เริ่มเหมือนกันแล้วนะครับอ่าเปรียบเทียบเริ่มเหมือนกันละเห็นจากสองฝั่งครับฝั่งนี้คือเสร็จนานแล้วนะครับ อันนี้คือช่างทำแต่ฝั่งนี้คือช่างช่างช่างมันทำนะครับ อันนี้คือช่างทำนะครับฝั่งนี้ อันนี้คือช่างมันทำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้คือลงรอบแรกเสร็จ
เอาครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงฝั่งที่สองกันแล้วนะครับเหลือจุดหมายปลายทางอีกนิดนึงครับสำหรับรอบแรก เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ครับช่างครับ
ก็ สนุกดีครับ <laughs> วันแห้งๆเรามาทำอะไรแบบนี้ พอเราได้มาทำอะไรแบบนี้เราก็เริ่มเข้าใจช่างก่อสร้างมากขึ้นแล้ว
ก็กว่าจะเสร็จ
ใช่
แต่ละขั้นตอน
ปกตินั่งแต่หน้าคอมนะครับ ทำนู่นทำนี่ ทำงานในคอม พอมาเจออะไรแบบนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ แบบ ฝึกซ้อมไว้เผื่อมีบ้านเป็นของตัวเองนะ จะได้ทำเป็น ก็มาลองผิดลองถูกก่อน ใช่ไหมลูกพี่
ใช่
คนเรา
มันก็ครั้งแรกครั้งแรกนะ
ก่อนจะสำเร็จเขาบอกว่าอะไรนะ
นี่ครับ
คนเราก่อนจะสำเร็จต้อง เรียนรู้ที่จะ
ล้มลุกคลุกคลานก่อน
ผิดพลาดมาก่อน
อันนี้คือฝั่งที่เราเสร็จไปรอบนึงแล้วนะครับ อันนี้คือฝั่งที่ช่างทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือฝั่งที่ช่างช่างมันทำครับ ประมาณนี้ครับ ความแตกต่างดูครับ เดี๋ยวมันต้องมี อ่า เดี๋ยวรอบสองนะครับ จะมีการ ก็คือ เอากระดาษทรายละเอียดรูปก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ลงรายละเอียดเก็บอีกรอบสอง สงสัยที่ สัญญาต้องซื้อมาอีกกระปุกแล้วครับ กระปุกนี้ <laughs> ห้องเล็กๆครับหมดไปแล้วหนึ่งกระปุก
มีอีกสักสอง
เดี๋ยวใจเย็น
จะสวย เอา หัดรอบสามนี่แบบเล่นลายเองได้เลยนะ
ที่จริงไอ้นี่คือมันลงได้เรื่อยๆนะครับ ตามตามงบประมาณของเราเลย
ใช่
มันลงได้กี่รอบก็ได้ครับ เอาที่เราชอบ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยครับ คุณจะลงรอบเดียวก็ได้นะครับ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้ครับ
รอบเดียวก็จะกากไปจะไม่สวย รอบเดียวมันเหมือนรองพื้น รอบที่สองมันเหมือนเริ่มเล่นลาย ครับผม นี่ก็เป็นผลงานของเรานะ
อ่า
มันในกล้องเป็นไง ภาพสวยปะ
สวยสวย
อ่า คือการทำ loft เนี่ย เท่าที่อ่านคู่มือนะครับ มันมัน ทำรอบแรกเสร็จใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้คือเราทำในห้องเนี้ย เราทำรอบแรกเสร็จหมดแล้ว ก็เดี๋ยว น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ที่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ มันต้องเอากระดาษทรายละเอียดเบอร์พันนะ มาขัด พวกที่มันยังเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยให้มันเรียบๆ แล้วก็ลงรอบสอง มันก็จะเริ่มเงาและสวยขึ้นนะฮะ
ดูดีมีวิชาการ
นี่ครับถ้า <laughs> ใครอยากทำห้องทำอะไรแบบ เออ พอลองทำแล้วมันไม่ มันไม่ยากนะ ง่ายๆ แค่ไป แค่ไปซื้อไอ้ซีเมนต์ตัวเนี้ย มันเป็นซีเมนต์สำเร็จรูปไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้า เดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดกับลูกพี่อีกทีหนึ่งก็อาจจะมาช่วยแกขัดแล้วก็
ลงรอบสอง
ลงรอบสองนะครับ
แล้วก็จะลงแว็กเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ใช่ มันก็จะดูสวยขึ้นกว่านี้ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้แค่รอบแรกผมว่า พอมันแห้งมันก็ดูดีขึ้นนะ จากแบบมาเมื่อเช้านะ
อืม
กลางๆหน่อย
แล้ววันนี้วันนี้เราก็คง ลาท่านผู้ชม
อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้อง ลาไปแต่เพียงนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยกรุณาเอื้อมมือน้อยๆนะครับ ช่วยกด ติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ
กดและกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe
อ่า
คอมเมนต์มาได้
ครับผม
ใครมีอะไรดีๆ คอมเมนต์เข้ามาได้
ครับ ก็อยากให้ไปทำคอนเทนต์อะไรฮาๆตลกๆ เดี๋ยวZunknoiจัดให้นะครับ
โอเคครับ
<laughs> สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้
See you.